เจ้าของมือเดียว
ใช่
แล้วเลขไมล์สี่หมื่น
ก็ ใช่
สี่หมื่นเก้านะแล้วก็เหลือประกันศูนย์อีกคุณชมพู
ใช่
เราก็สามารถปิดกระจกตัวนี้ได้นะ
อ๋อ ปิดตรงนี้แค่ปุ่มตรงนี้เองใช่ไหมคะ
มีมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ
อ๋อจอใหญ่ แค่กดอ๋อตรงนี้ก็ขึ้น
คุ้มมากๆจริง
ประหยัดได้เป็นล้านจริงๆ ค่ะ วันนี้ชมพูมากับรถสุด วี ไอ พี ค่ะ GRAND STAREX ปี สองพันสิบแปด สีขาวนี่ โอ้โห คุณโก้
สวัสดีครับ
ข้างในเนี่ยไม่แพ้ First Class เลย
อือหือ
เครื่องอำนวยความสะดวกภายในครบครัน
สำคัญ
แล้วภายนอกก็สวยไม่แพ้กันอืม
ออกห้างมาสองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ค่ะ โอ
นะครับแต่วันนี้ราคาล้านกว่า
้ ใช่ค่ะ
ประหยัดไปเป็นล้านครับ
ภายนอกด้านหน้าเนี่ย เราจะเห็นไฟ daylight เป็นไฟ daytime แบบ โอ้ สวย แล้วก็กระจังนี่เป็นทรงตรงนะคะ มีกล้องด้วยใช่ไหมคุณโก้อยู่ตรงกระจัง
กล้องตัวนี้เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับ
อ๋อเหรอคะ
ฮะมีรอบคันครับมีที่กระจกกระจกมองข้างข้างละตัวด้านหน้าและด้านหลังแล้วก็ไม่ใช่เป็นรถที่แบบกะยากมากแต่เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกคือกล้องสามร้อยหกสิบองศานี้ให้ด้วย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มาจากโรงงานนะฮะเนี่ย
ค่ะ แม็กนี่ลายสวยมากเลยจากโรงงานรุ่นนี้นะคะ
เด่นด้วยเป็นสีขาวด้วยคุณชมพู
ค่ะ
เป็นสีขาวมันมีสวิตช์จากด้านในหรือว่าเปิดจากด้านนอกก็ได้นะครับ
อืม
มันจะมีที่เหยียบขาออกมา
ตรงนี้ใช่ไหมยื่นออกมาแล้ว
ยื่นออกมา
โอ
เนี่ย้
นี่นี่
เนี่ยตัวนี้ผมชอบมากเลยว่าเวลามันมีปัญหาเวลาสมมุติว่าไม่มีตัวนี้เดินลงมาเนี่ยบางทีมันอาจจะสูงไปอะไรไปจะจะล้มจะล้มได้ตัวท็อปด้วยคุณชมพู
ค่ะ ใช่ก็ให้
ฮุนไดตัวนี้ที่เป็นเจ็ดที่นั่งเนี่ยอันนี้คือทะเบียนป้ายดำนะครับ
ดูแล้วปีนี้มีคันนี้คันเดียวเอง
และอย่างประวัติรถคันนี้เจ้าของมือเดียว
ใช่ค่ะเพราะ
แล้วเลขไมล์สี่หมื่นเก้านะแล้วก็เหลือประกันศูนย์อีกคุณชมพู
ใช่เพราะ
เหลืออีกสามเดือน
ตอนนี้เราขายแค่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเท่านั้นเอง จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย
ประวัติดีเครดิตดีจัดได้เต็ม
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ จะเห็นเลยว่าข้างหลังเนี่ยเป็นเบาะที่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าที่นั่ง แล้วก็ข้างหน้าสองที่นั่งนะคะ
ครับ ครับ
เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยตรงนี้ ปรับไฟฟ้าตรงนี้นะคะนี่เอนปรับไฟฟ้า
ไฟฟ้าฮะ
ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนรองน่องใช่ไหมคะ
เนี่ยสุดยอดถือว่าสุดยอดมากนะคุณชมพูนะสบายไหม
สบายสบายจนไม่อยากลุกเลย
สบาย เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้งานแบบว่ามีคนขับรถให้เนี่ยเวลาเราคุยธุระคุยงานเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่อยากให้คนด้านหน้าได้ยินเนี่ยเราก็สามารถปิดกระจกตัวนี้ได้นะ
อ๋อ ปิดตรงนี้แค่ปุ่มตรงนี้เองใช่ไหมคะ
มีมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ
อ๋อ ตรงนี้นะคะ หน้าจอเนี่ยจะเห็นว่าเป็นจอทีวีแบบจอใหญ่ แค่กดอ๋อตรงนี้ก็ขึ้น แล้วก็ยังมีช่องตรงนี้นะคะ
ยู เอส บี ไว้เสียบ
เห็นไหมเอ่ย
อ่าไว้เสียบ
ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ
เออ
อ๋อ ตรงนี้นี่มิกกี้เมาส์ตรงนี้
นี่คู่หนึ่งนะครับข้างหลังก็เป็นแม็กกี้เมาส์มิกกี้เมาส์นะครับ
แล้วก็ตรงนี้ มิกกี้เมาส์ได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ กับการที่มีที่นั่งแล้วก็มีที่วางแก้ว
อ่ะเรื่อง option อาจจะแล้วแต่คนชอบแต่ผมคิดว่าคุณประหยัดไปได้เยอะถ้าเกิดรถปีเดียวกันในค่ายอื่นน่ะ
อืม อืม ค่ะ
สองล้านขึ้นแน่นอนสองล้านสอง สองล้านสามมีแน่นอน
อืม
การเติมน้ำมันเนี่ยที่เราเติมเนี่ยอาจจะจ่ายน้อยกว่าและที่สำคัญคือเวลาขึ้นเขาเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยไปได้ทุกเขาแล้วฮุนไดอะไหล่ก็เยอะครับ
ค่ะ อืม อืม
ฮุนไดอะไหล่ก็เยอะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ฮุนไดแล้วจุกเรื่องความจุกจิกก็ถ้าจะไม่ค่อยมีอะไร
ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้
ราคาขนาดนี้แล้ว
อา
หน้าตาแบบนี้คุณยมพู
อืม
ผมว่าไม่แพ้รถค่ายอื่น
ค่ะ
และสีขาว
ที่สำคัญนะคะ ไมล์คันนี้ สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า
เท่านั้นสี่หมื่น โอ้โฮ
สี่หมื่นเก้า
ถือว่าใช้งานน้อยค่ะ
เลขไมล์แท้นะครับเพราะว่ามีประวัติเข้าศูนย์มาดูได้เลยประวัติเข้าศูนย์
นี่ประวัติเข้าศูนย์ เดี๋ยว เจ้าของเดิมเนี่ยเข้าทุกระยะเลย ก็คือ
เข้าศูนย์ทุกระยะครับผม
ใช่ เข้าศูนย์ทุกระยะ
ยางปีสิบเก้ายางใหม่มากขนาดร้ถเลขไมล์น้อยไม่พอเจ้าของเก่าเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางทุกเส้นทางเปลี่ยนยางปีสิบเก้ามาแล้วด้วยประหยัดไปล้านหนึ่งเลขไมล์สี่หมื่นเก้านี้แบบ
โอ อืม อืม ค่ะ อืม
คุ้มมากๆจริง
ประหยัดได้เป็นล้านจริงๆในราคาเพียงแค่
นะฮะ
หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ก็ได้
ห้าหมื่นบาท เครดิตดี เครดิตดีฟรีดาวน์เครดิตของลูกค้าดีฟรีดาวน์
ใช่ก็คือลูกค้าจะดาวน์เท่าไหร่ก็ได้เลยอันนี้อืม
ใช่
เอาแบบคุ้มค่าเนี่ยก็ดาวน์เยอะไปหน่อย ผ่อนมันก็ดอกเบี้ยก็จะได้น้อยลงนะคะอืม
ใช่ น้อยลงน้อยลงเยอะ คิดยังไงก็คุ้มครับผ่อนยังไงก็คุ้มคุณชมพู